สวัสดีค่ะทุกคน大家好，我是莹莹啊。今天晚上我们出去外面吃东西啊，所以请大家看看我们今晚吃什么啊。วันนี้ครอบครัวเราจะออกไปกินอาหารค่ำข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนดูว่าวันนี้เราจะไปกินอะไรกันอ๋อ เดี๋ยวนี้เราพร้อมแล้วจะไปกันแล้วค่ะ นี่คือ ทางหน้าบ้านออกจากหมู่บ้านนะคะ ออกจากหมู่บ้านค่ะ เดี๋ยว อยากให้ทุกๆคนดูเนาะ ที่หญิงอยู่เป็น หมู่บ้านจัดสรรเนาะถ้าเป็นเมืองไทยก็เรียกว่าหมู่บ้านจัดสรร ถ้าเป็นที่นี่ก็เรียกว่าตามมัน นี่คือหมู่บ้านที่หญิงอยู่นะคะ ใกล้จะถึง สถานที่แล้วนะคะ อยากจะให้ทุกคนดูบรรยากาศข้างทางเนาะ นี่คือตอนเย็นๆนี่คือเมืองที่หญิงอยู่นะคะเมืองเล็กๆเนาะไม่ได้ใหญ่อะไร แต่ก็มี สิ่งจำเป็นก็สามารถหาซื้อได้ทุกอย่างอยู่ค่ะ นี่คือบรรยากาศเนาะ เป็นแถวเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูว่ากินอะไรกัน อร่อยค่ะ ขอบคุณ 好的，拜拜。สวัสดีค่ะหลังจากที่กินของเสร็จตรงนู้นนะมาต่อตรงนี้ค่ะเป็นร้านกาแฟเพิ่งเปิดใหม่
ถ่ายอยู่
ยังไม่เคยชิมดูเลยว่าเป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะคะเป็นไง
อ่า จ้าเป็นไงรสชาติ
ยังไม่รู้เลย โอ้โห รอดูสวย
อืม
โอเคค่ะ อร่อย ไปก่อนนะคะ